สวัสดีทุกคนด้วยนะผมมีต้อนรับเข้าสู่ NUBWO X Official อีกแล้วผมช่วงสาระความรู้ฮะวันนี้มาแล้วครับผมกับแอดมินนะช่วง macro ครับวันนี้กับรุ่น NUBWO X แปดศูนย์สอง ครับอ่ารุ่นที่แล้วนะก็เป็นเมาส์นะครับผมช่วงนี้ก็อาจจะมีคลิป macro หรือว่าการใช้งานโปรแกรมซอฟต์แวร์ต่างๆมารัวๆหน่อยนะเพราะเราเพิ่งมีเวลามาทำนั่นเองนะครับหลายคนถามมาเยอะมากนะฮะเกี่ยวกับรุ่น NUBWO X แปดศูนย์สอง เนี่ยแหละเอ้ยว่า macro ซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยววันนี้ผมจะแนะนำแล้วกันนะครับผมซึ่งการแนะนำก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็นการแนะนำแค่เบื้องต้นเท่านั้นส่วนการปรับต่างๆนะอันนี้แล้วแต่คนใช้งานเลยครับว่าคุณเอาไปใช้งานสำหรับการเล่นเกมโปรแกรมการทำงานเนี่ยโปรแกรมอะไรนะครับผมไม่สามารถลงลึกรายละเอียดอะไรได้มากขนาดนั้นแต่ว่าแนะนำเบื้องต้นนะได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะ NUBWO X แปดศูนย์สอง รุ่นนี้นะครับผมก็เป็น Mechanical Keyboard ที่ไซส์เล็กกว่าปกตินะครับผมนิดนึงนะแต่ว่ามีตัวเลข numpad มาให้ใช้งานแบบนี้เลยนะตัวเลขครบครันมากๆสำหรับคนที่ถนัดการพิมพ์แบบตัวเลขนะครับซึ่งตอนนี้มีวางจำหน่ายสามสีอยู่นะครับหากใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยหรือจะเป็นติดต่อทางแอดมินโดยตรงก็ได้ทางแฟนเพจต่างๆนะผมตัวแทนจำหน่ายก็มีวางจำหน่ายอยู่นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีให้เลือกสองสวิตช์ก็คือ Blue กับ Red แล้วก็มีสามสีแต่ว่าผมไม่รู้ว่าตอนนี้ปัจจุบันมีสีอะไรหมดบ้างนะก็ต้องลองเช็คดูนะครับซึ่งสีที่ผมมาวันนี้เป็นสีดำนะครับผมดำขาวเหลืองนะฮะอ่านี่อาจจะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่าเน้นไปไวนะสำหรับช่วงสาระความรู้วันนี้นะมาเริ่มเลยกับโปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับผม เอ็กซ์ แปดศูนย์สอง หาโหลดจากไหนครับทำเหมือนเดิมเลยก็คืออันดับแรกเข้ามาที่เว็บไซต์ NUBWO ครับผม nubwo dot co dot th เหมือนเดิมเลยนะฮะแล้วก็มาที่หน้าซอฟต์แวร์ตรงนี้ครับนี่มันก็จะขึ้นหัวข้ออย่างนี้มาเป็นคีย์บอร์ดเมาส์เนาะก็เลือกคีย์บอร์ดนะครับแล้วก็เลือกรุ่น NUBWO X แปดศูนย์สอง ได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆอยู่มันจะอยู่บนๆหน่อยนะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยนะนี่นะครับมันก็จะมาหน้า media file แล้วก็แตกไฟล์เรียบร้อยติดตั้งให้เรียบร้อยพอเราติดตั้งให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยโปรแกรมมันก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยนะครับเพื่อนฮะกดเข้าได้เลยปึ๊บอ่านี่ผมเข้าไปอยู่แล้วนะฮะนี่ก็จะประมาณนี้ซึ่งหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์นะครับผมเนี่ยตอนเข้าครั้งแรกเนี่ยก็เสียบสายของคีย์บอร์ดใช้งานที่เรียบร้อยก่อนนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้งานนะแล้วก็หน้าตาซอฟต์แวร์ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยถ้าเราเข้านะครับก็ถือว่ามันเป็นหน้าแรกของการที่เราเปิดโปรแกรมครั้งแรกขึ้นมาแล้วกันก็จะเป็นหน้าต่างนี้นะผมในหัวข้อ Key Assignment นะครับผมเป็นหัวข้อสำหรับการตั้งค่าปุ่มต่างๆว่าเฮ้ยอยากให้ปุ่มนี้เป็นปุ่มอะไรสำหรับการใช้งานของเรานะครับผมความสะดวกที่เราต้องการได้เลยนะส่วนหน้าแรกนะครับตรงนี้หน้าแรกของมันในในโปรแกรมเมนูมันจริงๆเนี่ยนะฮะก็คือตรงส่วนนี้เนาะจะเป็น global นะครับผมจะเป็นภาพรวมของคีย์บอร์ดแล้วก็โปรแกรมนะครับผมเนี่ยมันจะบอกอุปกรณ์ของเราว่าเอ้ยโมเดลอะไรเฟิร์มแวร์อะไรซอฟต์แวร์เวอร์ชันอะไรนะครับผมมีภาษาให้เลือกภาษาจีนกับอังกฤษนะครับแล้วก็สามารถตั้งค่าในส่วนของ Startup ได้ว่าอยากจะให้มัน auto run โปรแกรมขึ้นมาตอนเราเปิดเครื่องหรือเปล่าก็ตั้งได้เลยนะตรงส่วนนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีการตั้งค่า exit ด้วยหากกาออกจะให้เป็นออกโปรแกรมเลยหรือว่าย่อหน้าต่างเป็นมินิตรงนี้นะครับผมแล้วก็มี reset คีย์บอร์ดนะกลับไปตั้งค่าโรงงานนั่นเองในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมซึ่งหน้าต่างของเมนูที่มันมีให้เลือกมันจะมีสี่อันนะเมื่อกี้สองอันบอกไปแล้วอันที่สามครับโหมดไฟอ่าโหมดไฟสำหรับรุ่นนี้นะผมต้องแจ้งนิดนึงว่าหากคนซื้อไปใช้เนี่ยคือหน้าตาภายนอกอ่ะมันสวยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปิดไฟก็ได้แต่ว่าหากคนที่อยากได้ไฟสวยๆจริงๆอ่ะนี่ต้องแจ้งนิดนึงว่าเอ้ยมันก็ไฟสวยแหละแต่ว่ามันเป็นมินิ อาร์ จี บี นะครับทุกคนซึ่งมันจะล็อกแถวล็อกสีมาแล้วว่าที่แต่ละแถวเนี่ยสีอะไรนะดูจากหน้าตาโปรแกรมก็ได้หรือจะดูจากคีย์บอร์ดตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหม แถวบนเป็นสีส้ม สีแดง สีเหลือง สีเขียวไล่มา สีฟ้า สีม่วงอะไรแบบนี้นะ เป็นแถวแนวนอนไล่แบบนี้เลยนะครับ ส่วนโหมดไฟมีให้เลือกทั้งหมด สิบเจ็ด โหมดเลยนะ จากที่ลองนับมา ถ้านับไม่ผิดนะครับผมนี่ดูตามนี้เลยนี่โหมดไฟทั้งหมดที่มันมีให้เลือกนะ รวมโหมดไฟแบบปิดแล้วนะครับ ส่วนความสว่างก็ปรับได้สูงสุด สี่ ระดับ แล้วก็ speed ของโหมดไฟ สี่ ระดับเลยนะซึ่งการใช้งานครับ หากอยากใช้โหมดไฟโหมดไหนก็เลือก จากนั้นก็มากดที่รูป save ตรงนี้ครับ นี่มันไม่ real time นะ มันต้องเลือกก่อนแล้วก็มากด save เนี่ยมันก็จะได้แหละ ซึ่งเราอยากจะใช้งานโหมดไฟโหมดไหนแล้วก็มาเลือกแล้วก็กดรูป save ตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนนี่มันก็จะปรับเป็นโหมดไฟที่เราเลือกมาแล้วนะ นี่นะครับผมอ่าใช้เวฟก็เลือกมาเมื่อกี้ก็กด save ให้เรียบร้อยมันก็จะเป็นแบบตามนี้เลย หรือว่าใครไม่สะดวกเปลี่ยนโปรแกรมโดยตรงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้ที่คีย์บอร์ดโดยตรงเลยนะครับก็คือการกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มคอคนตรงนี้นะครับโหมดไฟมันก็จะเปลี่ยนแล้วอ่าแต่นี้ไม่แน่ใจว่าในจอที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่จะเห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่าเราสาดไฟลงมาบนคีย์บอร์ดด้วยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอตั้งเป็น Fix on แล้วกันนะเรียบร้อยโหมดไฟไม่มีอะไรมากเลยนะสำหรับตัวนี้เพราะมันเป็น mini อาร์ จี บี นะครับสามารถปรับ brightness ได้ตามปกตินะ speed ของโหมดไฟก็ปรับได้ประมาณนี้ ส่วนหน้าสุดท้ายครับคือ macro นี่คือสิ่งที่เราจะมาเน้นวันนี้แหละนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอกลับไปที่หน้าต่างของ Key Assignment ก่อนนะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าถือเป็นสิ่งที่มาช่วยสำหรับคนที่อาจจะเล่นเกมหรือทำงานทำให้มันมีความรวดเร็วและความสะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้หน้าต่างนี้เราสามารถเพิ่มโปรไฟล์ขึ้นมาได้ โปรไฟล์ตรงนี้คืออะไร โปรไฟล์ในส่วนนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับการที่เราต้องการจะใช้งานคีย์บอร์ดแบบวันนี้เราอยากจะใช้งานโปรแกรมสักโปรแกรมหนึ่งอ่ะแล้วมันจำเป็นต้องตั้งค่าปุ่มแบบประมาณนี้ อืม แล้วก็สร้างโปรไฟล์เฉพาะมันขึ้นมาแบบนี้ได้ อ่า นะครับ นี่ แล้วเราก็มาเลือกแบบนี้นะ มันก็จะเป็นการเลือกในส่วนของโปรไฟล์นะครับผม ถ้าเราคลิกแบบนี้ ซึ่งโปรไฟล์แรกแบบดั้งเดิมจริงอาจจะเป็นแบบทุกปุ่ม default หมด ก็คือกดแบบมาตรฐานหมดเลย ส่วนที่สองอาจจะเป็นสำหรับโปรแกรมหนึ่ง อันที่สามอาจจะเป็นอีกโปรแกรมหนึ่ง อันที่สี่อาจจะเป็นสำหรับการเล่นเกมอะไรแบบนี้นะครับผม อันที่ผมบอกณตอนนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไร มันหมายถึงการที่เราอะสามารถตั้งค่าปุ่มต่างๆ ให้มันเป็นปุ่มที่เราต้องการได้นะ อย่างเช่น ไม่ค่อยได้ใช้ปุ่ม home นะ ทุกคนนี่ปุ่ม home ปุ่มนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย ผมอยากจะตั้งค่าให้มันเป็นปุ่มอื่นเนี่ยทำยังไง กดคลิกปุ่ม home ครับในรูปจอ และเรามาเลือกฮะว่าเราอยากให้มันเป็นปุ่มอะไร อย่างเช่นคุณเล่นเกมเนี่ย แล้วคุณจำเป็นต้องกดสแปมเมาส์เนี่ย คุณมากดเมาส์นี้ได้ และเลือกเป็นคลิกซ้ายได้ กด save มันจะบอกครับ default คือปุ่ม home current ปุ่มปัจจุบันคือปุ่มอะไร คือปุ่มคลิกซ้ายครับ left button อ่า คลิกขวาก็ได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่า จะได้เห็นชัดนะ คลิกขวาของเมาส์เห็นชัดสุดประมาณนี้ อ่า ผมไม่ได้แตะเมาส์นะ นี่เมาส์ เมาส์อยู่นี่นะครับผม หลายคนถามรุ่นนี้มาเยอะเหมือนกัน อันนี้ เอ็กซ์ สี่สิบสอง นะครับ เพื่อนๆ ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่านะ หลายคนถามกันเยอะนะครับ อ่า ผมไม่ได้แตะเมาส์นะ ปุ่ม home ปุ่มเดียวเลย จะเป็นคลิกขวานะ ดูที่หน้าจอได้ เห็นไหม ผมตั้งเป็นคลิกขวาไง สะดวกนะครับ เอาจริง มันอาจจะเห็นภาพกับตอนเล่นเกมแหละ บางเกมผมว่านะ อะไรที่มันจำเป็นต้องกดสแปมแล้วคุณ เออ มันกดเมาส์ลำบากอะมันกดเนี่ย เออ ประมาณเนี้ยได้นะครับผม นี่แล้วถ้าหากคุณอยากจะกลับเป็นปุ่มเดิม ก็มากดไอ้วงวงนี่นะครับผม นี่ย้อนกลับเรียบร้อย แล้วกด save ซะ ปุ่มก็จะกลับมาเป็นปุ่ม home ปกตินะครับผม หรืออาจจะตั้งเป็นปุ่มคีย์บอร์ดปุ่มอื่นก็ได้นะฮะ แล้วก็ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยมัลติมีเดีย macro command key combination เนี่ย อันนี้ก็คือสิ่งที่เราสามารถตั้งได้นะ ส่วนเมาส์ก็มีให้เลือกเออมีคลิกกลาง forward backward คลิกขวา คลิกซ้ายนะครับผมในมัลติมีเดียจะมีปุ่ม mute ได้นะ mute เสียงได้ play pause อะไรพวกนี้ได้หมด แต่จริงๆบนคีย์บอร์ดมันก็มีอยู่แล้วเนาะ ในส่วนของฟังก์ชันมัลติมีเดียต่างๆเนี่ยมันก็มีมาให้ครบครันอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหากคุณไม่อยากกดฟังก์ชันเพิ่มเติมไง คุณก็มาตั้งตรงนี้ได้นะครับผมสำหรับปุ่มที่คุณไม่ค่อยได้ใช้งานจะดีที่สุด นะครับประมาณนี้มาโครเนี่ยจะมี สาม แบบด้วยกัน ก็คือในส่วนของกดค้างนะครับผมจนกว่าจะปล่อยกด หนึ่ง ครั้ง จนกว่าจะมากดอีกครั้ง แล้วก็เป็น cycle time สามารถตั้งจำนวนรอบได้ว่าเฮ้ยคุณอยากจะใช้มันกี่รอบตั้งได้นะครับ กดค้างนี่ก็คือเรากดปุ่มเดียวค้างไปเลย ส่วนกดแล้วปล่อยเนี่ยก็เออแบบประมาณว่ากดหนึ่งครั้งเออไม่ใช่กดแล้วปล่อยแบบประมาณว่ากดหนึ่งครั้งให้มันทำงานแล้วก็มาแตะอีกครั้งให้มันหยุดอะไรประมาณนี้นะครับผมส่วน cycle time ก็คือวนรอบจำนวนรอบตามที่ต้องการ อันนี้เดี๋ยวต้องมาตั้งมาโครก่อนแล้วก็มากดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน command ตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ไว้สำหรับการ setting ต่างๆ ที่มีความเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์โดยตรงนะ พวก undo ปุ่ม save อะไรอุ๊ยใช้งานสะดวกมากๆนะ อันนี้ save ก็เป็นสำหรับพวกเวลาทำงาน Photoshop Adobe ต่างๆ ที่จำเป็นต้องกด Ctrl S อะไรเงี้ย กด save ได้นี่นะครับผม หรือจะมาที่ Show Desktop อะไรเงี้ยก็ได้นะครับ กด save กดปุ่ม Home ก็จะเป็น Show Desktop เห็นไหมออกมาที่หน้า desktop นะครับ อ่า ง่ายมาก ตั้งง่ายสุดๆ ส่วน Key Combination อันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่ทำงานมากๆนะ ทุกคนผมว่ามันสะดวกจริงสำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้คีย์ลัดอย่างเช่น Control บวกกับปุ่มอะไร ปุ่ม S ไหม ปุ่ม B หรือเปล่า ปุ่ม V หรือเปล่า เออ ก็ลองดู เนี่ยเราก็มาเลือกอย่างนี้ได้ Control ปุ่ม S ถ้าเรากดปุ่ม Home หนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นการกด Control S นั่นเองสำหรับทำงานนั่นแหละ ไอ้พวกนี้ผมว่ามันสะดวกต่อการทำงานมากๆ หรือใครเอาไปเสียบกับ MacBook เนี่ย ปุ่ม Windows มันจะเป็นปุ่ม Command เนาะ เป็นปุ่ม Control แล้วก็มากดอย่างนี้ได้นะครับ สะดวกดีนะครับผมว่าลองมาปรับใช้งานดูให้เข้ากับผู้ใช้นะครับ ผมไม่มีอะไรมากในส่วนของ Key Assignment มานะครับผมเดี๋ยวก็ใกล้จบแล้วแหละคลิปนี้นะครับ หน้าของมาโครฮะทุกคน อันนี้คือตั้งค่าแบบเรียบๆเลยแล้วกันนะ อันนี้ไม่มีอะไรมากนะในส่วนนี้ก็สามารถ import export ได้ปกติสำหรับปุ่มมาโครนะครับ ใครมีไฟล์นะครับผมก็เอามาใช้งานได้ หรือจะ copy ทำซ้ำอะไรพวกนี้ก็ทำได้นะครับ อ่านี่เปลี่ยนชื่อปุ่มลบปุ่มบวก อ่ะอย่างแรกเลยสำหรับการตั้งมาโครนะ มากดบวกนี้ก่อน new macro ครับ ไอ้ new folder เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเราตั้งกลุ่มไว้กลุ่มนึง แล้วก็สามารถ list macro ไว้ได้ว่า เอ้ย อย่างเช่นเราตั้งไว้สำหรับเกมเกมนึงไง แต่มันใช้หลายมาโครอ่ะ เออ คุณก็ตั้งโฟลเดอร์ไว้ก็ได้ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลานั่งดูแบบ มันจะได้เป็นระเบียบมากขึ้นอ่ะ เอาง่ายๆนะครับ ก็มาดูที่มาโครเลย new macro แล้วตั้งชื่อได้เลยครับว่าคุณจะใช้ทำอะไรก็ว่ากันไป นะประมาณนี้ และวิธีการที่จะ record นะครับผมเราก็มากด record ตรงนี้ แล้วกดไปเลยอ่าอย่างเช่นผมก็พิมพ์ <laughs> แบบมาตรฐานแล้วกัน กดเพื่อพิมพ์คำว่า nubwo นะครับ อันนี้จากที่ผมลอง test นะครับ ต้องเน้นย้ำนิดนึงว่าในเรื่องของ delay เนี่ย ผมลองปรับแล้ว มันไม่สามารถใช้ delay ศูนย์ได้นะครับผม ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่หนึ่ง millisec นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วแหละ ว่ามันสะดวกหรือเปล่านะครับ ผมลองแล้วมันไม่สามารถใช้งานเลขศูนย์ได้นะ อันนี้ก็ต้องแจ้งเตือนกันนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ลองปรับ millisec แบบเออพยายามลองปรับแล้วให้มันได้เลขศูนย์เนี่ยมันไม่ได้นะครับทุกคน มันตันที่หนึ่งนะสำหรับต่ำสุดนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวสุดท้ายที่เราพิมพ์ไว้อะเออมันจะเป็นศูนย์ millisec อยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับอ่าประมาณนี้แล้วผมก็ลองแล้วว่ามันเปลี่ยนไม่ได้จริงๆนะผมหรือใครเปลี่ยนได้นี่ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะครับผมอันนี้ผมผมลองดูแล้วมันไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วนวิธีการ insert ทำไง อย่างเช่น insert คลิกเมาส์เนี่ยทำไงมากดบวกนี้ เห็นไหมมันจะมีให้เลือกนะครับผมว่าจะเป็น insert keyboard ปุ่มอะไรหรือเปล่าหรือปุ่มคลิกซ้ายไหมคลิกขวาไหมคลิกกลางไหมนะครับ ปุ่มข้างไหมย้อนกลับอะไรเงี้ยได้หมดนะครับอย่างเช่นผมจะให้มันเป็นคลิกขวาแล้วกันเพราะมันเห็นชัดสุดแล้ว เนี่ยแล้วก็ insert right button เข้าไป เรียบร้อย เสร็จแล้วอันนี้คือผม set macro เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนอื่นๆที่คุณอยากจะไปใช้งานการเล่นเกมต่างๆนะครับ อย่างที่บอกขอเน้นย้ำกันอีกรอบหนึ่งคุณต้องไปลองปรับให้มันเข้ามือ ลอง setting แบบหลายๆแบบอะ macro มันโอ้มันเยอะมากนะ หมายถึงว่าการจะตั้งค่าครั้งหนึ่งเนี่ย หมายถึงว่ามันมันตั้งค่าให้มันเข้ามือเนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนใช้นะครับ ส่วนผมไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วในส่วนของ macro ผมก็มา test ให้ดูเฉยๆเออ ตั้งค่าพื้นฐานประมาณนี้นะครับอ่ะโอเค หลังจากเราตั้ง macro เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่ Key Assignment อีกรอบ เรามาเลือกครับว่าจะให้ปุ่มไหนบนคีย์บอร์ดของเราเนี่ย เป็นการกด macro ผมก็เลือกปุ่มเดิมแล้วกัน ปุ่ม Home แล้วมาเลือกครับ ตรงนี้หน้า macro เห็นไหม มันจะมีให้เลือกว่าคุณจะใช้โหมด macro แบบไหน สาม แบบอย่างที่ผมบอกไป หรือจะกด หนึ่ง ครั้งแล้วค่อยมากดอีกรอบให้มันหยุดไหม หรือจะเป็น Cycle Time อ่า นี่แล้วแต่ผมขอเลือกเป็นจนกว่าจะปล่อยก็เลือกอันนี้ อ่า เดี๋ยวเราต้องต้องลองเลือกก่อนนี่ต้องเลือกนี้ไว้ก่อน เรียบร้อยปึ๊บ แล้วก็กด save ทีนี้หลังจากที่เรา set macro เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาเลือกที่ Key Assignment ครับ แบบนี้ ทีนี้นะครับเราก็มาเลือกปุ่มที่เราต้องการใช้งาน เออ ผมจะใช้เป็นปุ่ม Home เหมือนเดิมนะ อ่า แล้วก็มาเลือก macro ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกโหมดว่าเฮ้ยเราจะใช้โหมดอะไร ก็สำหรับโหมดแรกก็จะเป็นกดค้างนะครับผมจนกว่าเราจะแบบหยุดอะเออหรือจะกดครั้งเดียวแบบต๊อกต๊อกต๊อกอะไรเงี้ยได้นะครับผม ส่วนที่สองก็คือเรากดไปแล้วมันก็จะปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับผมทำงานแบบว่า auto จนกว่าเราจะมากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งบนคีย์บอร์ดอะเออมันถึงจะหยุดทำงาน อันที่สามก็เป็นวนรอบนะครับผมเลือกได้ว่าให้มัน loop กี่ครั้งก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวผมจะลองเป็นอันที่สองแล้วกันนะ ก็คือกดไปแล้วก็ปล่อยให้มันไหลยาวเลยนะครับแบบนี้อ่ามาลอง test กันกดปุ่ม Home นะครับ เห็นไหม นี่มันก็จะเด้ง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 อย่างนี้ไปเรื่อยจนกว่าเราจะมากดปุ่มใดก็ได้บนคีย์บอร์ด หยุดการทำงานนะครับ นี่ตรงนี้กดอีก อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานมาโครนะครับของการตั้งค่าโหมดนี้นะอ่าส่วนต่อมาอยากจะเปลี่ยนโหมดแล้วก็มากดตรงนี้แล้วกด save ปึ๊บ อันนี้จะเป็นโหมดที่เรากดปกติเนาะนี่เห็นไหม กดค้างเนี่ย จนกว่าเราจะพอใจแล้วว่าอยากให้มันหยุดตอนไหนแล้วก็ปล่อยออกนะครับ อันนี้โหมดแรกนะนี่ประมาณนี้นะครับส่วน Cycle Time นะครับผมก็เลือกได้มาโครที่เราตั้งไว้เนี่ยทำงานกี่รอบนะครับก็กดไปจำนวนรอบที่ต้องการได้เลยสูงสุดมันจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้าครั้งนะอันนี้ผมกดให้ดูแล้ว อ่าก็ทำงานได้แบบไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้งานเลยนะว่าคุณใช้งานกับโปรแกรมอะไรเกมอะไรอยากจะให้มันสับเมาส์สับปืนสำหรับเกมอะไรก็ลองดูได้นะครับก็สร้างโปรไฟล์สำหรับปุ่ม default ไว้ปกติก็ได้จะได้ไม่ต้องมานั่งเซตใหม่เรื่อยๆนะครับอ่ะมานี้สำหรับการใช้งานซอฟต์แวร์คร่าวๆแล้วกันนะไม่รู้มันคร่าวจริงหรือเปล่าก็อาจจะดูนานสำหรับหลายคนไหมผมไม่แน่ใจนะครับผมใครสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันมาได้นะซึ่งมาโครนี้ผมก็อย่างที่บอกครับแนะนำคร่าวๆเท่านั้นส่วนที่เหลือคุณลองไปปรับใช้กันดูนะประมาณนี้นะครับผมผมลงลึกไม่ได้เพราะผมก็ไม่รู้จะ test กับเกมอะไรแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้มาโครสักเท่าไหร่แอดก็ประมาณนี้นะ insert คลิกได้ insert keyboard ได้นะครับ key assignment ก็ตั้งได้หลากหลายมากๆประมาณนี้ครับผมในส่วนของซอฟต์แวร์วันนี้ X แปดศูนย์สอง ช่วงมีสาระกับ NUBWO ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นสินค้าอะไรหรือรีวิวอะไรนะครับผมจะเป็นซอฟต์แวร์อะไรอีกนะครับผมเจอกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกับ NUBWO นะผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะฮะเจอกันครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ